อ่ะ บี บีทำอะไร บีทำอะไร ไปเลยแม่ ไปเลย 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 ไปน้องเลย นั่นแหละ นั่นแหละ หืม อ้วน ดูมัน โอ้ โอ้มีความสุขไหมเนี่ย ฮะ ทางประสาทเหรอ โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม Morning นะครับ สวัสดีทุกคนฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูครับ เมื่อวานเราขอ สามสิบ จุดจำได้ไหม เราบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นจุดต่ำสุดแล้วเราขอ สามสิบ จุดมันจะเป็นจุดในการกลับตัว อ่ะ เรามาเช็คดูครับเมื่อวาน เรามาเช็คดูในตำแหน่งที่ตรงนี้เลยฮะ หนึ่งสี่เก้าศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เลขล่างคือ หนึ่งสี่หกหนึ่งจุดหกหนึ่ง ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ <laughs> ไม่ถึง สามสิบ จุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มองว่ายังคงลงต่อได้นะ มันจะเป็นในลักษณะของการเด้ง สั้นๆ เพื่อลงต่อเนี่ย คล้ายๆกับโซนนี้ โซนนี้แบบนี้นะครับ เป็นการเด้งสั้นๆ เพื่อลงต่อ ก็ยังมุมมองลงต่อนะครับ แนวรับก็ให้เหมือนเดิมแหละ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่สองห้า หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เราก็จะไปมองจบแถวๆนั้น หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ บวกลบนิดหน่อยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับ ในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจ มีข่าวอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เริ่มกันที่ เน็ก เดินหน้าลุย อี วี ต่อคว้ารถเมียนมา หนึ่งร้อย คัน หนึ่งร้อย คันนี้น่าจะเป็นรถบรรทุกใช่ไหมฮะ เน็กมีข่าวมาเรื่อยๆ แต่ราคาก็ซึมลงเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงดี เนี่ยฮะ ก็ยังคงซึมต่อครับ ตรงนี้เป็นการเด้งก็เด้งเพื่อลงต่อ ไม่ได้มองกลับตัวเนาะ มันเป็นการ rebound ในระยะ สามถึงห้า วัน ถ้าจะ follow ก็ตามได้ แต่ผมคิดว่าเด้งก็เด้งไม่แรงนะครับ เอส เอ็น เอ็น พี ขายดีหนุน คิว สอง รับเวียดนามลดฮ่อ เวียดนามลดภาษีด้วยนะครับ แต่บ้านเราจะขึ้นภาษี อืม มองดูแล้วกันนะว่าเขาจะมาลงทุนกันที่ไหนนะฮะ เขาบอกว่าเวียดนามลดภาษีเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ คาดหนุนยอดขายในเวียดนามเพิ่มขึ้นมอง คิว สอง สองห้าหกหก โตเด่นราว หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน ใครที่อยู่เวียดนามมีไหม มีผู้ติดตามเราอยู่เวียดนามไหม หรือว่ามีญาติมีเพื่อนอยู่เวียดนามนะฮะ ไปเดินตามห้างนะ เห็นขาไก่โลตัสเปล่า เออ ถ้าเห็นน่ะนะของ เอส เอ็น เอ็น พี นะ ที่เพื่อนผมส่งมาให้ดูเนี่ย เขาจะติดแบรนด์เป็นภาษาไทยเลยนะ เหมือนอารมณ์ขนมญี่ปุ่นมาขายบ้านเรา แล้วก็ตีเป็นซองภาษาญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ฮะ ก็บ้านเราไปขายอยู่เวียดนามก็ตีเป็นภาษาไทยเลย แล้วเขาก็จะไปแปะสติกเกอร์เป็นภาษาเวียดนามเอา น่าสนใจนะ เอส เอ็น เอ็น พี ตัวนี้โอ้อยู่ในกรอบที่แบบน่าเล่นเลยเนาะโซนแนวรับ ยี่สิบสาม บาทนะฮะกรอบบน ยี่สิบหก แนวต้านนะครับ เวียดนามชิงดูดเงิน ดับเบิลยู เอช เอ รับเต็มรุมซื้อ ดับเบิลยู เอช เอ ก็เป็นหนึ่งใน หุ้นที่ไปลงทุนในเวียดนามเนาะตัวนี้ก็ไปทำนิคมอุตสาหกรรมนะเปิด รับหุ้นเวียดนามฉวยจังหวะลดแวตเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจขณะที่จีนลั่นเศรษฐกิจจีนไตรมาสสองขยายตัวดีเกิน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าทางวาว่าอย่างนั้นนะ ว่าก็สวยครับตัว rejection นี้ก็สวยครับตรงนี้วางแผนเล่นในระยะสั้นได้นะครับหรือว่าจะลุ้นไปชนแนวต้าน สี่จุดเจ็ดสี่ แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ บี บี แอล วูบหนัก โยงบลจ.กูรูแนะสวนฟันโฟยังไงฮะสวนฟันโฟคือยังไงฮะ เทกระจาดหุ้นกลุ่มแบงค์ คือหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยเหมือนกับเป็นหุ้นที่รู้ตัวทีหลัง คือเขาโดนกันมาตั้งไม่รู้กี่สัปดาห์แล้วแบงค์เนี่ยเพิ่งจะมาลง ท้ายๆเลยนะครับ กดตลาดหุ้นไทยอีก บี บี แอล ที ที บี โบรกคาดเงินฟันโฟไหลออกกังวลการเมืองชี้แบงค์เป็นเป้าเหตุที่ผ่านมาราคาขึ้นดีกว่าตลาดระบุกรณีบลจ.บัวหลวงอ่วมหุ้นสตาร์ ที่ออกมาประกาศว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โดนไม่โดนถือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆมันเป็นมูลค่าเป็นพันล้านนะฮะ ไม่ส่งผลกระทบ บี บี แอล เหตุได้รับค่าฟรีไม่เกี่ยวข้องกับพอร์ตอืมใช่เหรอ <laughs> เออที่โดนอ่ะเป็นลูกค้าโดนใช่ไหมส่วน บี บี แอล ก็เก็บค่าธรรมเนียมต่อไปนะแนะนำซื้อสวนมองนิมดี อ่าสำรองสูงเป้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทอ่ะมาดูครับ เขาบอกให้ซื้อสวนว่าอย่างนั้นนะส่วนนี้น่าสนใจอ่าผมเห็นด้วยกับข่าวนะครับเพราะมันอยู่ในส่วนของแนวรับไม่ได้แบบว่า อ่ามองสวนเขาไม่ได้ขาดทุนอะไรอย่างนี้หรอกนะฮะ ก็แนวต้านก็จะอยู่ที่โซนบนเลยนะครับหนึ่งหกสองถึงหนึ่งหกหกแต่แถวนี้เขาให้เท่าไหร่นะ หนึ่งเก้าหกเลยเหรอคิดว่าไม่ถึงฮะก็น่าจะเล่นกันอยู่แถวนี้เพราะว่ากรอบมันแถวนี้เนาะแต่ stop loss ต้องมีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเป็น stop loss นะครับชงน บี บี แอล เอ เอ็ม แจ้งข้อมูลทิ้งสตาร์คหมดรับยี่สิบล้านอันนี้ข้ามแล้วกันเนาะ จีนเที่ยวไทยทะลุล้านเลง อี อาร์ ดับเบิลยู เอ โอ ที บาฟ มีข่าวนักท่องเที่ยวที่เกิดอุบัติเหตุในสนามบินดอนเมืองป่ะ เอ โอ ที เป็นไงบ้างเดี๋ยวขอขอเช็คดูหน่อยนะ ไม่ไม่ไม่กระทบนะครับ แต่ข่าวแบบนี้ถ้าถามส่วนตัวนะสามตัว อี อาร์ ดับเบิลยู เอ โอ ที กับ บี เอ เอฟ เนี่ยอะไรจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผมเล็ง อี อาร์ ดับเบิลยู นี่น่าจะมาก่อนนะขอดูหน่อยนั่น <laughs> ดีดดีดตามข่าวเลยนะฮะ อี อาร์ ดับเบิลยู ลุ้นห้าบาทแล้วก็แนวต้านถัดไปคือ ห้าจุดสาม เช็ค บี เอ เอฟ ตัวสุดท้าย คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่เออเนี่ยก็ยังเป็น sideway คล้ายๆกับ เอ โอ ที นะถ้าเล็งสามตัวนี้นะผมเล็ง อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับ Auction จับตาครึ่งหลัง peak ปริมาณรถยึดทะยาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Auction นะเป็นธุรกิจที่มันไม่ต้องทำอะไรนะ อยู่เฉยๆนะรถก็เหมือนประเคนกันเข้ามาอยู่แล้วนะครับ พุ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แตะ สองแสน คันล่าสุดผุดไอเดียทำโครงการอู่เพื่อนประมูลคืออะไร อู่เพื่อนประมูลหวังยกระดับบริการหลังการขายแบบครบวงจรอ๋อ ประมาณว่าประมูลไปแล้วก็มาตามเก็บงานที่อู่อย่างนี้ได้ใช่ไหมเออน่าสนใจน่าจะทำนานแล้วนะฮะ พร้อมตั้งเป้าเปิดพื้นที่รับรถเพิ่มอีกสิบแห่งทั่วประเทศหนึ่งในนั้นมีจังหวัดอุบลได้นะ <laughs> แต่หลักเขาน่าจะอยู่คลองหกหรือคลองอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งเท่าที่เคยอ่านนะตัว Auction เช็คดูนะครับ Auction มีดีดสวนขึ้นมาแต่ก็มองว่าเป็นลงต่อนั่นแหละนะมันก็จะคล้ายๆแท่งนี้นะฮะแท่งนี้ก็มองลงต่อแนวรับนะครับ แปดจุดห้า ดิโต้พร้อมลุยโครงการสวนสัตว์จ่อเอาผิดมิจฉาชีพอ้าวเกี่ยวยังไงดิโต้ทีม G นะฮะ ยืนยันเป็นผู้ดำเนินการโครงการสวนสัตว์แห่งใหม่เพียงรายเดียวย้ำมีความพร้อมด้านการเงินเครื่องมือและทีมงานที่มากประสบการณ์ประกาศเตือนกลุ่มมิจฉาชีพหากไม่หยุดพฤติกรรมดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด เขามีข่าวดราม่าเรื่องมิจฉาชีพใช่ไหมฮะแต่เราก็มาดูตัวดิโต้กับทีม G แล้วเนาะดิโต้ดีเออนี่ ผมว่าจบขาลงแล้วนะเนี่ยของดิโต้นะครับอันนี้อันนี้จบเกมแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นต่อแนวต้านจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับส่วนทีม G ทีม G นี้มองว่ายังลงต่อนะเออยังไม่ค่อยสวยถ้ามองสองตัวก็จะมองดิโต้นะครับ โซนิกลุกพลังงานสะอาดสบช่องต่อยอดโลจิสติกเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโซนิกเนี่ยเป็นโลจิสติกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไปทำพลังงานมาทำอะไรอ่ะเขาบอกว่าเล็งชงบอร์ดพิจารณาลงทุนด้านผู้บริหารส่งซิกแนวโน้มครึ่งปีหลังสดใสเตรียมอัดงบหนึ่งร้อยล้านขยายคลังสินค้าเพิ่มอีก ห้าพัน ตารางเมตรรองรับบริการ non logistic non logistic ในที่นี้คือพลังงานสะอาดใช่ไหม เขาไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับข่าวในหน้านี้เลยนะครับเขามีแต่บอกว่าทำพลังงานต่อยอดโลจิสติกหมายถึงว่า ยังไงดี ทำแผงโซล่าบนหลังคาอะไรอย่างนี้แหละฮะใครรู้บอกหน่อยนะฮะว่าเขาทำอะไรแต่โลจิสติกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในช่วงนี้ชึบ เป็นขาลงนะครับแนวรับอยู่ที่หนึ่งบาทตอนนี้หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ดยังลงต่อแน่นอนครับมาตอนที่ข่าวหุ้นนะฮะรอยร้าวพรรคร่วมชัด หุ้นเจ้าสัวบวกสวนตลาด เพื่อไทยก้าวไกลใช่ไหมเปิดชิงประธานสภากันนะฮะ ก็อ่ะคอยดูกันไปครับ ผมมองว่ามันก็คือเกมนะ เป็นเกมเป็นสีสันทางการเมือง การเมืองก็คือการเมืองนั่นแหละ ส่วนธุรกิจก็คือธุรกิจอ่ะเรามาดูต่อครับว่าจะเอาอยัางไงเขาบอกว่านำโดยกลุ่มธุรกิจหุ้นผูกขาดนะ True ซี อาร์ ซี ซี พี Acta เรียกยากเหลือเกินนะ ไม่ใช่ Acta ด้วยนะ เป็น Acta ซี พี เอ็น ซี พี โอ และกลุ่มหุ้นที่ได้รับผลกระทบ ปรับสูตรค่าไฟฟ้านะกราฟ บี กิม จี พี เอส ซี และปตท ก็เหมือนกับตอนนี้ทางตลาดทุนไม่ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ หรือไม่ก็แบบอยากจะให้แบบปรับนโยบายผ่อนปลนอะไรนิดนึงนะ ตึงเกินไปเนี่ยผมคิดว่า อยู่กันยากนะ ตลาดทุนนี้น่าจะอยู่ยาก โอเคมีสุดท้ายนะ โอ เอส พี ลุ้นกำไร คิว สอง ครับ พุ่งพันล้าน อันนี้ส่งธุรกิจ ยอดขายโตฮะทุกธุรกิจเลยฮะโอสถสภาแย้มไตรมาสสองทับหกหกโตอานิสงส์ยอดขายทุกธุรกิจเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะตลาดไทยฟื้นตามเศรษฐกิจเดี๋ยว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 เขียนมาได้ยังไงเนี่ย ตลาดไทยฟื้นตามเศรษฐกิจนะ ดูเซ็ตซะก่อน <laughs> ไม่มองเซ็ตเลยนะฮะอ้าวโอเคเอามาดู โอ เอส พี ครับฟ้าบ โอ เอส พี ยังคงเป็นชุดของการทำฐานสวยนะ แต่ถามว่าน่าเข้าไหมโซนนี้ผมมองแนวรับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด น่าจะดีกว่านะครับ โอเค จบลงไปแล้วสำหรับข่าวเดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ติดสแกนของเราต่อนะครับ แต่ว่าหุ้นวันนี้เอาเป็นหุ้นที่ติดในโซนล่างมาฝากแล้วกันนะ ไม่ใช่แบบว่าหุ้นที่ ต้องเรียกว่าไงครับหุ้นหุ้นกระชากหุ้น break high อะไรเงี้ย เรามาดูในโซนแนวรับกันบ้างดีกว่า หรือหุ้นที่หลุดแนวรับไปแล้ว เราจะไปหาแนวรับใหม่ ที่ตรงไหนขอตั้งชื่อว่าเป็นหุ้นยอดแย่ แห่งวันอะไรกัน ดีไหมหุ้นยอดแย่แห่งวันมีอะไรบ้าง มันก็ไม่ได้แย่มากนะ เพราะว่าเมื่อวาน ตลาดมันบวกนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ คือซาบีน่า ชุดชั้นใน โอ้บวก volume มาแรงมาก สี่พัน ล้านหุ้น มีการปิดสวนไป วันนี้น่าสนนะ จับตาดูซาบีน่านะครับ ถ้าเปิดเกมสูงกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เล่นได้ครับ แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ก็ปล่อยเข้าไปนะ ถัดมาคือบิทเนีย บี อาร์ ไอ นิดพูดกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วเขาก็ all time low เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แนวรับจิตวิทยาจะอยู่โซนประมาณ ขอโทษนะ ถ้าเกิดใครตามก็ผมให้ประมาณ ห้า บาทถึง หก บาทแล้วกันนะครับ ถัดมาคือ ที โอ เอ นะฮะ สีที่มีดราม่ามากับตัว สตาร์คใช่ไหม ตอนนี้ก็ sideway ออกข้างอย่างนี้บอกตรงๆนะฮะว่าไม่สวยครับ ดูจากประสบการณ์แล้วตรงนี้ไม่สวยครับ มีแต่จะซึมลง ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าไปเล่นต้องวาง stop loss ฮะที่ ยี่สิบหก บาท ถ้าหลุดต้องรีบถอย ไม่อย่างนั้นมันจะใส่เกียร์ถอยกันไม่ทันนะฮะ ต่อด้วยตัวสวัสดนะครับ สวัสดเนี่ยลงมาเล่นกันในโซนที่หลุด low ซึ่งลักษณะนี้ก็บอกตรงๆนะครับ ไม่สวยครับ ถ้าเด้งก็เด้งได้สั้นๆครับ ไม่ได้เป็นการเด้งเพื่อกลับตัว ส่วนตัวเชียร์ลงนะฮะ แนวรับจะอยู่โซน สี่สิบ บาท ตรงนี้น่าสนมากกว่าครับ ต่อด้วยตัว ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ เนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะก็ลงไปต่ำทำราคาต่ำสุดที่ประมาณ สิบเก้า บาท แล้วก็กลับตัวขึ้นมาที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ล่วงลงมาที่ สิบเก้า อีกแล้ว ส่วนตัวมองว่า สิบเก้า น่าจะ เป็นแนวรับที่ไม่แข็งแรงแล้วนะฮะ รอบนี้น่าจะหลุด สิบเก้า แต่ผมมองเป็นมองเป็นบวกว่ะ เพราะว่าโอกาสที่มันจะลงมาเล่นในโซนต่ำขนาดนี้ คือนานๆทีจะมีครั้งนะฮะ เนี่ยก็แล้วมันก็มีโซนโซนเนี้ยเป็นแนวรับ สิบแปดจุดเจ็ด แต่แถวนี้ราคาจะเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิด ซี พี เอฟ หลุด จริงหลุด ยี่สิบ บาทก็น่าสนใจแล้วนะครับ ต่อด้วย Q House Q House เนี่ยก็อยู่ในโซน sideway โซนที่น่าสนใจเลยคือประมาณ สอง บาทนะ อดใจรออีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ โอ เอส พี อันนี้พูดไปแล้วนะครับ ซี พี โอ โซน ซี พี โอ เนี่ยจะราคาไม่ดีเท่า ซี พี เอฟ นะ ถ้าอยากจะเล่นกลุ่ม ซี พี ผม แนะนำไปมอง ซี พี เอฟ ดีกว่า เพราะราคาค่อนข้างน่าสนใจ คือไม่ได้บอกว่าในรูปแบบธุรกิจกำไรอะไรอย่างงี้นะ มุมมองคือในรูปแบบของราคาอย่างเดียวเลย เขาอยู่ในโซนของแนวรับ ส่วนตัว ซี พี โอ เนี่ยมีโอกาสที่จะหลุด ห้าสิบเก้า ถ้าโซนราคาของ ซี พี โอ ที่น่าสนใจผมมองประมาณ ห้าสิบ บาท เออ ตอนนี้ต่อราคาได้ต่อไปก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบที่จะเข้าไปเล่น เพราะว่า ซี พี โอ มีโอกาสที่จะหลุด ห้าสิบเก้า บาทด้วยซ้ำไปนะฮะ ต่อด้วยตัว เอ็กโก้ เอ็กโก้ ยังคงเป็นขาลงอย่างต่อเนื่อง มุมมองก็คือแนวรับก็อยู่ประมาณ ร้อย บาทนะฮะ แต่คิดว่า ร้อย ไม่น่าจะอยู่ด้วยซ้ำอาจจะแบบ ร้อย บวกลบแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็ตัว Home Pro Home Pro นี่ยังเป็นในกรอบ sideway อยู่เลย เนี่ย นะครับ ถ้าเป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจจะอยู่ที่ สิบสาม บาท ไปรอแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็ บี อี เอ็ม ตัว บี อี เอ็ม นี้กำลังทำฐานอยู่ ไม่รู้จะทำได้ไหม ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะทำได้ แนวรับ แปด บาทนะฮะ แล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบ ครับ ถัดมาคือ บี เอช บี เอช ในลักษณะอย่างนี้นะครับ น่าจะเกิดชุดซิกแซก เพราะฉะนั้นโซนนี้ เป็นแนวรับที่ไม่น่าสนใจ ถ้าจะเล่นเล่นเป็น ดี ดับเบิลยู ดีกว่านะครับ ก็คือ ดี ดับเบิลยู มองคอนะครับ เป็นระยะสั้น ก็คือเด้งสั้นๆเพื่อลงต่อ แล้วเกิดถ้าเกิดมันหลุด สองร้อยสิบเก้า บาทก็ให้ถอยทิ้งซะตัวคอนั้น แล้วก็เปิดพุทแทนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น เนี่ยเกิดนิวโรในกรอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ไม่น่าจะรับอยู่ครับ น่าจะไปเจอกันข้างล่าง ผมคิดว่าต่ำกว่า หกสิบ แน่นอนนะ อาจจะไปเจอกัน ห้าสิบห้า จนถึง ห้าสิบเจ็ด บาท ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นโซนแนวรับใครที่จ้องตัวไหน คอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะกำลังรอตัวไหนอยู่ในราคาเท่าไหร่ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าช่วงหุ้นขาลงก็ต่อราคาได้ก็ต่อราคาไปก่อน นะครับ แล้วก็บางทีมันมาถึงราคาที่เราสนใจก็อย่าลืมล่ะ <laughs> เพราะถ้าไม่ซื้อมันอาจจะไม่ได้แล้วนะ แล้วมันก็อาจจะไม่มีโอกาสอย่างนี้แล้วนะ คือคุณคิดดูนะโอกาสที่จะได้ ซี พี เอฟ ในราคา สิบเก้า เนี่ยผม โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นนะฮะลองดูประวัติก็ได้ กี่ปีมีครั้งอะประมาณ สี่ห้า ปีมีครั้งหนึ่ง แล้วเขาไปเล่นกันโซนจริงๆอะคือยี่สิบห้าบาท เออเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามาในโซนต่ำๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็นโอกาสมากกว่านะเออแต่ใครจะมองยังไงก็แล้วแต่ละกันนะครับก็จบลงไปแล้วใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดก็ไปเฝ้าได้เลยส่วนใครถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อมาเคลียร์กันต่อในช่วงท้ายคลิปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ใครที่สนใจในเรื่องของเทรดหุ้นขาลงนะผมก็แนะนำเป็นหนังสือ อีบุ๊กนะครับ ดี ดับเบิลยู ฉบับสมบูรณ์เล่มเขียวเล่มนี้เลยใครที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ at money hero นะครับเพราะว่าตัวที่เป็นขาลงแบบถ้าเกิดเล่น ดี ดับเบิลยู Put เนาะยิ่งลงยิ่งกำไรและอีกอย่างหนึ่งตัว ดี ดับเบิลยู มี gearing ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เขาลงช่องหนึ่งเราอาจจะบวกไปห้าช่องแล้วก็ได้ เออแต่เฉพาะคนที่มี skill ในการเทรด ดี ดับเบิลยู เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยแล้วคุณไปเล่นถือแบบหุ้นสามัญเนี่ยมีโอกาสตายอย่างเขียดได้เลยคือมีโอกาสได้ศูนย์บาทได้เลยนะครับคือเงินตรงนั้นมันก็จะหายวับไปเลยนะมันจะไม่เหมือนกันหลักการในการเล่นมันจะไม่เหมือนกันนะฮะก็แนะนำใครที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมสามารถสั่งซื้อไปอ่านได้ที่ ไลน์ at money hero ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในช่วงคำถามกันต่อนะครับถ้าเราซื้อ แอล เอช บ้านปู ตอนนี้แล้วถือยาวเพื่อรอปันผลและส่วนต่างราคาจะเหมาะสมหรือไม่ครับอันดับแรกต้องดูก่อนว่าชอบไหม ชอบ แอล เอช ไหมชอบอสังหาไหมชอบบ้านปูไหมคือ <laughs> ค่อนข้างแบบผันผวนนะแต่ แอล เอช เนี่ยมันยังมีกรอบให้เล่นได้แต่บ้านปูเนี่ยผันผวนจริงๆมาลองดูนะครับ แอล เอช โซนนี้น่าสนอ่าโซนนี้น่าสนเลยนะครับแล้วเผลอๆอาจจะต่ำกว่าแปดบาทก็ยิ่งน่าสนครับ ส่วนบ้านปู บ้านปูแปดบาทหกสิบห้าผมคิดว่ายังลงต่อมันไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าบ้านปูเนี่ยมันสวิงมันสวิงกรอบใหญ่เวลาทิ้งมันทิ้งลงลงหนักนะคุณไปเจอยี่สิบบาทอ่ะสมมติยี่สิบบาทลงมาเหลือสิบสองคุณบอกอาถั่วไว้ ซื้อไว้รอปันผลเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ปันผลห้าบาท <laughs> มันจะไม่ได้ส่วนต่างนะมันมันจะเสียหนักนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาลงมันลงลึกก็ยังไม่แนะนำนะแต่ แอล เอช ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับคอนโดเจมาร์ทกับ F Smart ขาลงทั้งคู่ไม่ไม่ต้องเปิดดูก็ได้ เนี่ยขาลงทั้งคู่แล้วก็ยังคงลงต่อนะครับ พี ที แอล หน้าเข้าไหมพราบนะฮะไหมพร่า น่าจะเป็นหน้าเข้าไหมครับ พี่เหรอใช่ไหม <laughs> อะไรไม่รู้นะอ่ะมาดู น่าจะดอยนะ น่าจะลงต่อ มุมมองการพักตัวแบบนี้น่าจะลงต่อนะครับแต่จะเข้าไม่เข้าก็อันนี้แล้วแต่ศรัทธาเลยนะฮะ ตอนนี้ขายก่อนแล้วค่อยซื้อใหม่ฮะผมเห็นด้วยครับ รบกวนสอบถามค่ะสบายเน็กแนวรับเท่าไหร่พอดีจะรอถั่วทุนสามบาทยี่สิบ สบายเน็กคิดว่าน่าจะแถวนี้นะครับโอ้นี่ไง แนวรับมันคือตรงนี้แหละครับโซนสองบาทเพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะตัวนี้คือแนวรับเก่าของเขานะครับคือก็คือ สองจุดเจ็ด สตางค์ก็ตีว่าประมาณสองบาทแล้วกันก็แนวรับจะอยู่ที่สองบาท แอล เอช มีท่าทีจะลงต่อไหมครับมีท่าทีจะลงต่อครับ แต่มันก็อยู่ใกล้ๆโซนแนวรับแล้ว ดี เอฟ ควรรอราคาย่อหน่อยดีไหมครับ Stop loss สิบ บาท หมายถึง ยังไง หมายถึงว่าเรายังไม่ซื้อใช่ไหมเรายังไม่ซื้อแล้วก็อยากจะรอในราคาที่มันย่อลงมาอย่างนี้แหละครับอ่ะเรามาดูมาดูมาดู ดี เอฟ ตอนนี้สิบเอ็ดบาทแต่จริงๆมันไปแตะสิบบาทแล้วรอบหนึ่งนะผมจะบอกความแตกต่างระหว่างการแตะสิบบาทรอบแรกกับรอบสองแล้วกันนะครับ การแตะสิบบาทรอบแรกเนี่ย เราจะไม่ซื้ออ่ะมองอย่างนี้อ่ะคนมิสเตอร์เอนะฮะบอกสิบบาทเนาะไม่ซื้อไม่ซื้อรอบแรกไม่ซื้ออ๋อมันเด้งขึ้นไปเอาไงดีวะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอรอรอมันย่อรอมันย่อ ย่อลงมาโซนสิบบาทว้ายรอบนี้ ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาดซื้อซื้อซื้อ เดาดิ ว่าการแตะแนวรับ รอบแรกกับรอบสองนี่ความแข็งแรง มันจะลดลงไหม อ่าถ้าความแข็งแรงมันลดลงแล้วทุกคนที่เข้ามาเล่นในรอบสองเนี่ยหมดแรงในการซื้อมันก็จะซึมลงนะครับ เนี่ยมันมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะดูนะ สิบสองจุดห้า เนี่ยดูเลย สิบสองจุดห้า เด้งอ๋อเดี๋ยวรอรอ สิบสองจุดห้า รอบถัดไปฟับ สิบสองจุดห้า ซื้อซื้อไหมซื้อนี่ <laughs> วอลลุ่มโผล่ขึ้นมาซื้อ ซื้อไปไงล่วงลงต่อ นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าเล่นมันมันต้องเล่นแต่รอบแรก แต่ก็ไม่รู้นะว่ารอบนี้มันจะลากกันขึ้นไปถึงไหนนะอาจจะถึงสิบสองเลยก็ได้นะครับอยากฟังความเห็นอาจารย์พืชทำไมหุ้นไทยลงต่อเนื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับ เวลาอยู่ในตลาดนะครับ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกไม่มีใครมาถามเนาะแบบว่าเออทำไมตอนเย็นพระอาทิตย์ถึงตกล่วงอย่างนี้ครับ ในขณะที่มันก็มีวันพรุ่งนี้ที่พระอาทิตย์ขึ้นมันก็เหมือนกันนะฮะจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องถามหาเหตุผลหรืออะไรนะสำหรับตลาดที่มันเป็นขาขึ้นขาลงนะผมผมจะเอาภาพ ยาวๆให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ ชึบเราย้อนดูภาพ เซตอ่ะเพื่อให้เห็นภาพเนาะผมเอา time frame มัน แล้วก็ย้อนดูยาวๆเลย นี่เห็นไหม มันจะมีช่วงทิ้งลงสุดท้ายก็กลับคืนมา ลากกันลงไปแล้วก็วิ่งกลับคืน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆครับ คือผมให้แนวคิดอย่างนี้เลยกันวิธีการรวยมีอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือซื้อ ให้ได้ในราคาที่ต่ำแล้วก็ไปขายในราคาที่สูงเนี่ยวิ่งซื้อในราคาที่มัน follow trend แล้วก็ไปขายในราคาที่สูง แล้วก็ขายในราคาที่สูงกว่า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 ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นคือมันสูงมันก็มีข้อจำกัดถูกไหมแต่ทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดตัวตัวหุ้นสมมติว่ามันเป็นตัวหุ้นแล้วกัน ตัวหุ้นเนี่ยมันไม่น่าจะสูงไปมากกว่านี้แล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือล้างไพ่ ล้างไพ่ล้างเกมก็ล้างกันลงมา ไม่รู้ว่าด้วยเหตุวิกฤต เศรษฐกิจ วิกฤตการเมืองวิกฤตโรค วิกฤตอะไรก็ตามนะมันก็จะล้างหน้ากันลงมาแล้วก็เล่นกันใหม่ มันก็จะอยู่ในกรอบในลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องดูว่าเวลาเราซื้อเราควรจะไปซื้อตรงไหน คนส่วนใหญ่จะซื้อแบบนี้นะครับ ซื้อเมื่อคนทุกคนกล้า เออ แต่เราจะไม่ซื้อเมื่อคนกลัว มันมันพูดง่ายนะ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างยากเลยนะครับ วันอีราคานี้เหมาะสมที่จะถือยาวหรือยัง ต้องกลับไปถามว่าชอบธุรกิจทีวีดิจิตอลไหม ส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นอนาคตสักเท่าไหร่ วันอีก็มาแข่งใน YouTube แล้ว นึกนึกออกไหม เออ ซึ่ง YouTube มีคู่แข่งแบบเยอะมากเลยนะ แล้วก็สู้แบบอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้ด้วย แล้วก็จะไปไหนต่อ ไป TikTok ไหม หรือหรือยังไง ซึ่งแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับ ต้นทุนในการผลิตอ่ะถูกลงถูกลง แต่อย่าง Workpoint ช่อง สาม ช่อง เจ็ด วัน อี อะไรก็ตาม ต้นทุนในการผลิตสูงปรี๊ด <laughs> นึกออกไหมฮะ ตีง่ายเอาค่ายเพลง ค่ายเพลง เพลงที่ดังในทุกวันนี้มาจากอินฟลูเอนเซอร์ ถูกไหม เออ เลือดกรุ๊ปบี อะไรอะอะไรต่างๆนานาเฮอร์ไมโอน้อง เฮอร์ไมโอนี่อะไรเงี้ย มันดังมาจากอินฟลูเอนเซอร์ ที่ใช้ต้นทุนในการผลิตแบบต่ำมาก แล้วคุณไปแข่งกับศิลปินค่ายดังมีค่าตัวแพง ต้นทุนการผลิตค่าร้องค่าอัดค่านั้นนู่นโอ้ สู้ไม่ได้หรอกครับ ในระยะยาวผมมองว่าโอกาสแพ้สูง แล้วก็เดี๋ยวนี้คนเรามันดังง่ายด้วย ด้วยแพลตฟอร์ม เออ ส่วนตัวไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับทีวีดิจิตอลนะ แต่ถ้าชอบจริงๆ ต้องไปลองศึกษาดูก่อน ว่ายังไง โอโอเคไหม มีพี่สติวัฒน์นะ มาสรุปให้ทุกวันเลย ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค อ่ะ จบลงไปแล้วนะครับ เวลาที่เราจะดูหุ้นตัวไหนนี่แบบว่าจะถือยาวถือยาว ผมเห็นมานักต่อนักแล้ว เอาจริง แรกๆก็ห้าว ถือยาว ถือยาว ถือยาวพอราคาซึมก็เอายังไงดีวะ เออ อยากที่จะได้ปันผลแต่ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ แล้วพอขายก็ไปขายในราคาต่ำสุด แล้วพอขายปุ๊บราคาหุ้นก็เด้งทันที พอหุ้นเด้งก็โอ้ยห้าว มันจะถือยาว ถือยาวอีกแล้ว ผมก็ เออ เอา เอา เอาดีๆ รู้หรือเปล่าในตัวธุรกิจเขาทำอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้อย่าเพิ่งไปถือยาวกับเขา ให้ไปศึกษาตัวธุรกิจให้ดีก่อน โอเคไหม แล้วใครอยากจะศึกษาตัวธุรกิจ หาจุดซื้อไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวนะครับ จริงผมมีเป็นคลิปพิเศษ อ่า ที่สอนเอาไว้ใน กลุ่มสมาชิก เพื่อนๆสามารถกดสมัครได้ตรงนี้เลยครับ มีค่าสมัครเดือนละ สามร้อย บาท เท่านั้นเอง ตกเฉลี่ยเพียงวันละ สิบ บาท เรามีคลิปอัปเดตให้ทุกวันนะ มันจะมีคลิปอัปเดตเนี่ยผมจะแบบจุดสังเกตงบการเงินว่าสอทุจริตไหมนะครับ แนวรับจะต้องรับไหมอะไรพวกเนี้ย เนี่ยจะเป็นคลิปพิเศษ ซึ่งถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่สมาชิกจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดคนเป็นสมาชิกเขาจะเห็นคลิปพวกนี้แทรกขึ้นมา หรือไม่ก็ไปดูที่การเป็นสมาชิกตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีคลิป ที่เป็นคลิปพิเศษที่ผมตั้งใจทำให้สำหรับกลุ่มสมาชิกทุกคนนะครับ ใครที่สนใจ สมัครกันเข้ามาได้ หาปุ่มสมัครไม่เจอทักกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ at money hero โอเคไหมครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย